นี่ เดี๋ยวลุงขอพายใช้มือเลยนี่ นี่นี่กรอบไหมนี่กรอบ ขอบกรอบ แต่ว่าตรงกลางยังเป็นแต่นี้ หรือเปล่าวะ ลองดู ดูนะ นี่ เยิ้ม นี่ไง เยิ้มไหมนี่เป็นไง นี่เรื่องที่ง่ายๆ บางคนคิดว่าง่าย จริงๆไม่ง่ายอย่างที่เองคิดนะเว้ย ถ้าเองควบคุมเวลาหรือว่าควบคุมความร้อนของน้ำมันไม่ได้เนี่ยมันก็ไม่ได้นะเว้ย เออ นี่เป็นไง โอ้โหทอดได้พ่อผัวแม่ผัวกินนะเนาะ <laughs> แม่คือจะแจ่มเลยเว้ย สวัสดีครับ ผม Uncle Tian Palao วันนี้ลุงก็หยุดสงกรานต์แล้วก็มาพักผ่อนอยู่ที่บ้านนะ วันนี้ลุง passion ลุงลุงไม่ได้โฟกัสมาที่ผัดกะเพรานะนี่ วันนี้คลิปนี้โฟกัสมาอยู่ที่ตรงนี้เว้ย เออ พวกเองกลับบ้านกลับช่องกันไป จะไปทอดไข่ให้กับแม่ผัวพ่อผัว เออ หรือว่าก็พ่อตาแม่ยาย ทอดยังไงให้แบบมันมันกรอบอะกรอบแล้วก็แต่ว่าข้างไข่แดงยังเป็นแบบเยิ้มๆด้วยไปไปดูเลย เฮ้ย อย่างแรกก็นี่ตอกไข่ก่อน เปาะนี่ใส่ถ้วยถ้วยเล็กๆไว้ก่อนนะเว้ยวับนี่ เพื่อไม่เวลาเทไปไข่จะไม่ได้ไม่แตกไง เออ อ่าตั้งกระทะให้ร้อนนะเว้ย แล้วเทน้ำมันลงไป ให้แบบพอไข่ลอยนะเว้ย ไข่ดาวที่เราจะทอดมันจะลอยออกมา เออ ใส่ปอแบบเยอะหน่อย แต่ว่าที่เหลือว่าเก็บไว้ทำอย่างอื่นได้เว้ยเราตั้งไฟให้พอแบบแรงอยู่ประมาณปานกลางเนอะแล้วพอน้ำมันร้อนนะเว้ย เองทอดเทลงไปเลยนี่วับนี่เองดูฟึบเอาแบบไม่ต้องตัดต่อเลย ต่อเนื่องเลยฟึบนี่ไข่มันจะลอยใช่ไหมเองเห็นเห็นไหมไข่มันจะลอยนะนี่นะนี่ขอบเริ่มเหลืองแล้วแล้วจะมีเสียงเพลงหน่อยนะเว้ยช่วงสงกรานต์เว้ยเออ อันนี้ลุงไม่ตัดต่อเลยนะ แบบเทแล้วก็ยกมาให้เองขึ้นดูเลย นี่ แบบแบบช็อตเดียวเลย เออนี่เรียบร้อยใช้ได้แล้วนี่นี่เป็นไง ใช้เวลาประมาณสักไม่ถึงนาทีนะเว้ยเองไม่ถึงนาทีนะเว้ยนี่เองเห็นไหมเนี่ยขอบนี่เหลืองข้างในยังเป็นตานีเดี๋ยวไปดูกัน ลูกที่สองก็ทำเหมือนเดิมน้ำมันโอ้โหอันนี้ยิ่งร้อนใหญ่เลยเนี่ยมันก็จะเหมือนเดิมฮะเนี่ยนี่มันก็จะเหมือนเดิมเนี่ยเนื่องจากที่เราใส่น้ำมันเยอะนะเว้ยเห็นไหมไหมไข่มันก็จะลอย ไข่มันก็จะลอยใช่ไหมนะความร้อนของกระทะต้องได้นะเว้ยความร้อนของน้ำมันต้องได้ ถ้าไม่ได้นะ มันจะแป๊กเลย ก็คือขอบขอบเนี่ยขอบขอบรอบไข่เนี่ยมันจะไม่เหลืองเลยเว้ยใช้เวลาการทอดไม่ถึงนาทีนะประมาณสักสี่สิบวิหรือ หรือว่านาทีเนี่ยไม่แต่ว่าสี่สิบวิมันก็จะเกินไปประมาณนาทีอ่ะเองก็จะได้ไข่อย่างนี้เลยนะแต่ว่าขึ้นอยู่ที่น้ำมันเว้ยเห็นไหมเออเรียบร้อย ทอดไปเดี๋ยวไปโชว์ว่ามันเป็นยังไง นี่เป็นไงขอบเหลือง เป็นไง เพียงภายในไม่กี่นาทีนะเราสามารถทอดได้เลยไหมเนี่ยนี่ไข่นี่มันจะกรอบเนี่ยมันกรอบ ขอบมันจะกรอบ เพราะว่ามันอยู่ที่เราใส่น้ำมันแล้วก็ความแรงของของความร้อนของน้ำมันเออความร้อนของน้ำมันต้องร้อนได้ที่นะเว้ยเดี๋ยวไปดูนี่มาดูมาดูนี่อ่ะยกจานมานี่ยกจานมาปึ๊บนี่ฮะนี่เดี๋ยวลุงขอพายใช้มือเลยนี่นี่นี่กรอบไหมนี่กรอบขอบกรอบแต่ว่าตรงกลางยังเป็นแต่นี้หรือเปล่าวะลองดูดูนะนี่เยิ้มนี่ไงเยิ้มไหมนี่เป็นไงนี่เรื่องที่ง่ายๆบางคนคิดว่าง่ายจริงๆไม่ง่ายอย่างที่เองคิดนะเว้ยถ้าเองควบคุมเวลาหรือว่าควบคุมความร้อนของน้ำมันไม่ได้เนี่ยมันก็ไม่ได้นะเว้ยเออนี่เป็นไงโอ้โหทอดได้พอผัวแม่ผัวกินนะเนาะ <laughs> แม่คือจะแจ่มเลยเว้ยเป็นไงเรียบร้อยเว้ยทอดไข่นี่เป็นไงนี่เป็นไงวันนี้ลุงก็มาแบบเบาๆช่วงในเทศกาลสงกรานต์ในวาระดิถีปีใหม่ของไทยในช่วงเทศกาลนี้นะลุงก็ขออำนวยพรหรือว่าขออวยพรให้กับพวกเองที่กำลังจะเดินทางกลับบ้านเพื่อไปหาพ่อหาแม่ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเองนับถือนะเว้ยจงช่วยดลบันดาลให้พวกเองเดินทางปลอดภัยอย่าได้มีอุปสรรคในการเดินทางใดๆเลยนะในช่วงนี้นะแล้วก็พวกเองก็ไปสังสรรค์กับครอบครัวไปทำกับข้าวให้พ่อให้แม่ให้คนสนิทหรือญาติพี่น้องกินให้มีความสุขในช่วงเทศกาลของปีใหม่ไทยนะเว้ยคลิปนี้ลุงก็คิดว่าหวังว่าพวกเองจะชอบด้วยลุงก็อยากจะมาอวยพรให้พวกเองเดินทางปลอดภัยก็คลิปนี้ก็ลุงก็ไปก่อนคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ